ดีครับวันนี้เรามาอยู่ในรายการทำอาหารกัน
น้ำไม่มีอีก น้ำในแก้วใช่ไหม
คุมกำเนิดตลอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ยเราจะมาไปทำมาม่าเป็นมาม่าเป็นมาม่ามาม่ามาม่าชีสอะไรอย่างนี้นะครับ คือตอนเนี้ยน้องผมกำลังทำซึ่งบอกเลยว่าอร่อยสุดๆเลยครับทุกคนซึ่งเวลาเราจะทำอะไรกินอย่างเงี้ยมันก็จะออกไปแบบว่าเนี่ย ค่อนข้างที่จะอร่อยน้องผมทำอะไรค่อนข้างที่จะคนก็ต้องรอดูนะนะครับว่ามาม่าจะออกมาอร่อยขนาดไหนนะครับอืมรอดูครับ เราทำก็จะมีคนอื่นกินนะครับซึ่ง กันว่าหน้าตามาม่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับ วัตถุดิบนะครับจะมีนม มีชีสมีชีสแล้วก็มาม่าผมนะเราไม่บอกนะครับว่าอ่านมของยี่ห้ออะไรนะครับ นี่นี่ครับนี่นะนี่ชีสนะครับนี่ก็มาม่าครับมาม่าอะไรไม่รู้ครับ ไม่ให้ดูครับจะเป็นมาม่าครับปิดไว้ไม่ดูครับ อ่านี่นะตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงทำอะไรอยู่ครับผม
เอาน้ำให้แม่
คุณตอนนี้คุณเอาน้ำให้แม่นะครับ
ใช่ครับ
มึงจะเก๊กทำเหี้ยครับ
One hour later.
ตอนนี้เราก็ทำการ ลวกเส้นเสร็จแล้วครับนี่นะ อู้
แล้วก็เอาเศษมาม่าลงไปหนึ่งคนเยอะ
แล้วก็ ตกไปเรียบร้อยครับ อ่าไหนมาดูขั้นตอนครับมีอะไรบ้างครับ ตอนนี้เราก็ตัดผงมาม่านะครับผมนี่ปึ๊บอ่า
ไงต่อ แล้วก็ดูนะ ดูแล้วจำนำไปใช้
ปึ๊บนี่ เอาอ๋อเอาอ๋อเอาเออ
เสร็จปุ๊บ
ก็จะ
ก็ใส่เครื่องปรุงต่อ
ใส่อะไรครับ
ใส่น้ำอืม น้ำ
อี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
ย้อยย้อยเลย
ว้าว โอ้ my god
โอ้ย
ว้าว ว้าว
โอ้ยเจ็บ
ว้าว
เออเออเออ
ใส่นมนะครับปิด ปิดแบนกัน
ไอ้ตากล้อง
นมนี้นะครับครับ ครับผม
มึงช่วยหน่อยก็ได้นะ
ช่วยอะไรครับทำไม่เป็นครับ
เทนมเลย อุ้ยเหี้ย
ใส่หมดเลยปะ
ใส่ให้หมดไปเลยให้ท่วมเลย
เออมันกระเด็นมันกระเด็น
ของย่ากับของน้องแยกกัน
ต่อไป ทำอะไรต่อครับ
เปิดไฟครับ เปิดไฟเปิดเตาแก๊ส ไป
เอาไง หืผมถามว่าจะเอายังไง หืขอสต็อปไปเท่านี้กันนะครับเดี๋ยวเรารอตอนแบบว่าชีสอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ
stop ไงวะ
ดูกัน ว่ามันจะน่ากินขนาดไหน
ไม่ตอนเนี้ยพี่ดูคนก่อน
One hour later.
โลกาตมันตาสเนเตกันโนตามาจีเตโตกันนงเตปังลังไซมังโซสีมังทองไล มันตรงในอมงนีอาโตกิเตติโมนางไซ นี่นะครับ จบเพียงเท่านี้ครับกับชีสมาม่าชีสของเรานะครับเฮ้ยชิมกัน อื
เดี๋ยวค่ะทำเปียให้เสร็จเสร็จก่อนค่ะ
ม
ไอ้ย่าไปนั่งกินที่โต๊ะอย่ากินลำบากแบบนี้
อิ่มเปล่า เดี๋ยวอิ่มเปล่าแค่นั้นละ
อร่อยจัด
ไอ้ย่าจริงๆนะไอ้ย่า
เฮ้ย กินแค่นั้นไป ไม่ต้องกินหรอก
อาจจะดู
กินแค่นั้นไป
มันอาจจะดูแบบ
ไอ้ย่าหนูต้องจริงจังกับคำพูดนะลูกว่าโสแนะนำแล้วนะลูกนะคะ
ที่จริงมันไม่มีอะไรนะโอเคก็วันนี้ สวัสดีครับ
เราต้องพูดจากับคนอื่นดีเหมือนมา
คลิปอะไรเนี่ย